อืม
นี่มือเดียวด้วยนี่พายหลังด้วย
เออ มือเดียวนั่นน่ะโอ้โห
เย้ เป็นไงเป็นไงล่ะนี่
กี่ลูก
สี่ลูกเอาเดทจะได้ไวก็สอยอีกอะ
ก่อนอาชีพผมทำอะไร
ทำอะไร
ผมสอยเป็นประจำ
สอยอะไร
ฮะ
สอยอะไร
เสื้อยกทรงสาวๆข้างหอ ผมนี่ตีกอล์ฟนี่โปรเลยนะ
รอ
ยิ่งกว่าโปรเมอีก
อ่า
การตีกอล์ฟผมวงสวิงเนี่ยดูนะ
อุ้ย
โอ้โหอย่างไกลอะนี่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 
ทุกคนแอดน้อยเปิดช่องใหม่แล้วนะ ไปกดติดตามกันด้วยนะคะ ช่องใหม่นะ ช่องใหม่ไม่ใช่ช่องเดิมนะ ช่องใหม่ช่องแอดน้อยไปกดติดตามด้วยนะจ้า จุ๊บจุ๊บ
โอ้โห ตกใจเลย อือหือ ตลอดจะตกใจทำไมมากันหลายวันอยู่แล้ว ว่าไงแอดน้อยวันนี้จะพาไปลุยเลย
เดี๋ยวจะพาไปดูน้องเมานะคะ สอยมะม่วง
อืม
ไม่ใช่การสอยมะม่วงธรรมดาไปสอยมะม่วงแก้ว แล้วก็เอามาดอง ใครที่ยังไม่เคยเห็นวิธีดองมะม่วง ต้องดูเลยคลิปนี้ดูให้ได้
อ่า
อืม
คือกำลังจะสอยมะม่วงแล้วเอาไปดองกันโดยมี
แมน ใช่
โดยมีหัวหน้าไกด์อีกเหมือนเดิม
ใช่
นั่นคือ
น้องเมา
น้องเมานะครับ
ใช่ค่ะ น้องเมาก็จะเป็นสาวน่ารักอยู่กับบ้านแล้วก็ทำครัวเก่งมากไง
ที่สำคัญ
ฮะ
ตอนนี้เขากำลังถือศีลกินเจอยู่ด้วย
ใช่ กินเจ โอ้สาธ
อืม
ุ
ก็ เอฟ ซี สามารถจะอนุโมทนาบุญกับเขาด้วย ตอนนี้เขาบอกว่าจะกินเจประมาณหนึ่งปี
ใช่ หนึ่งปีเลยค่ะเพราะ
แต่ตอนนี้กินมาแล้วนานเท่าไหร่แล้ว
ประมาณหนึ่งอาทิตย์
คิดว่าหนึ่งเดือนเขาจะทำได้ไหมเนี่ย
เขาน่าจะทำได้นะ
ก็ต้องลุ้นกันต่อไป
อืม
โอ้โห สวยนี่ดอกอะไรอะน้อยดูดิ
ดอกชวนชมค่ะ
ฮะ
ชวนชม
แล้วเขามีกี่ภาษา
อะไรอะ
ก็ชวนชมอย่างเดียวเลยใช่ไหม
ชวนชม
เหรอ
มีนี่สีแดง อันนี้สีสีแดงใช่ไหมแล้วก็สีขาว
อืม
วิธีปลูกง่ายมากเลย
ไปดูสีขาวดิมาเนี่ยอ่ะ
วิธีปลูกง่ายนะ
อืม
แค่เอากิ่งไปเสียบก็ติดแล้ว
เหรอ
ที่บ้านก็เอากิ่งไปเสียบตอนนี้ก็กำลังออกดอกละ
เอางี้งั้นท่านไป ผมวานท่านหน่อย
ว่า
ว่างเมื่อไหร่ก็คือลองเอากิ่งไปเสียบที่บ้านหน่อยได้ไหม
ได้ก็ตัดไปเลยวันนี้ก็ตัดไปเลยก็ได้เนี่ย
อืมเดี๋ยวท่านว่างท่านทำเพราะผมไปตัดไอ้
เออ เออโอเค
นะท่านไปจัดการให้หน่อย
อ้าว เมาหายไปแล้ว
อันนี้นี่อันนี้อันนี้เป็นเป็นศาลพระภูมิของบ้านใครเนี่ย
ของบ้านยายเข็มไง
โอ้สาธุข้าพเจ้าขอ
อ๋อมะม่วงอยู่ฝั่งนู้นเหรอโอ้โห
ไป โอ้โห
โอ้โห
อะไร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 
โอ้โหท่านมาดูท่านมาดู
อะไรอะไร
โอ้ดูขนุนดูขนุนดูขนุนโอ้มันตั้งอกตั้งใจออกก็มาเอาเออคือไม่คิดจะทำอะไรกันเลยใช่ไหมออกลูกอย่างเดียว
อื้อหือทั้งนั้นเลยโอ้ยช่อนี้
โอ้ยออกโอ้ยออกยันยอดนุ่น
ช่อนี้เป็นสิบเลยอ่ะ
เออ
โอ้โห
ไหนอ่ะ อ๋อคืออันนั้นลูกใหญ่เหมือนกัน
โอ้โหและนี่สำคัญท่านเอาอันนี้มาด้วยเหรอองครักษ์ท่านนี่เอาใหญ่เลยเว้ย
เฮ้ยเมาลูกนี้สุกปะเนี่ยมันแตกอ่ะ
นู่นนู่นนู่น ไอ้คาราบาว
เอ้ยมันแตกหรือว่าขี้นกวะ
คาราบาวไปแล้วไปแล้วไปแล้วใช่เปล่า
คาราบาวคาราบาว
คาราบาวป่ะน่ะ
คาราบาว
โอ้โหร้ายจริงๆไอ้หมอนี่
โอ้ โอ้โห เมา อันนี้ขนุนหรือน้ำเต้านี่
อืม
นี่ ดูดูลูกมันเลย
ไหน
ขนุนหรือน้ำเต้า
ให้ เอฟซี
เนี่ย
ดูดิ
เนี่ย
อ่าเดี๋ยวท่านผู้ชมดูซิว่าเขาเรียกขนมหรือน้ำเต้าครับนี่
เออ ฮะ ปุ้ยปุ้ยเหรอ โอ้มามาดูมาดูมะม่วงที่น้องเมาเขาสอยนะคะ
คือขนุนของบ้านหลังนี้ดกจริงๆครับเอฟซี
ดกจริงๆค่ะสมสมกับเจ้าของบ้านแหละเพราะว่ายายเข็มเนี่ยลูกดกมาก
ฮะ ใช่ไหมเขามีลูกกี่คน
ใช่ ยายเข็มลูกดกมีประมาณสิบสี่
สี่คน
ไม่ใช่มีสี่คนเออ
หาสาระไม่ได้เลยนะครับ
เออ
อืม
อันนี้คือมะม่วงแก้ว
ม่วงแก้วใช่ไหม
ใช่เวลาจะไปดองก็คือเอามะม่วงแก้วนี่แหละ
แค่นี้เอามือก็ได้มั้ง ฮะเนี่ยต่ำขนาดนี้ใช้มือก็ได้มั้งพี่ โอ้โห
ใช้เครื่องทุ่นแรง
โอ้เครื่องคุณแรงเลยฮะ
เออ
นี่มะม่วงแก้วจะลูกกลม
โฮ้ยเมาทำไมลูกล่างๆมันลูกเล็กวะแต่ลูกบนลูกใหญ่มากเลยอะ
อืม อืม
ไม่ใหญ่ปีเนี้ยมะม่วงลูก
น่ะลูก นู่นนู่นลูกยอดๆน่ะลูกใหญ่นะ
อืม
ลูกเล็กนะมะม่วงปีเนี้ยของเขาอะ
หรอ
ปีที่แล้วอะ
อ่าน้อย
ฮะ
เดี๋ยวน้อยโชว์
โคตรใหญ่อะ
เอฟ ซี ด้วยไป
มามาเมานี่
อย่าใช้แรงงาน
วิธีการสอยอ่ะมันต้องอย่างนี้
อืม อืม
เอาให้หมดต้นเลยไหม
ไม่เป็นใช่ไหมเราอ่ะนี่ดู ดู นี่
โอ้โหท่านท่านไอ้น้อยไอ้น้อย
ฮะ ฮะ ฮะ
ไอ้น้อย
ฮะ
ถ้ามันอยู่ล่างขนาดนี้คุณไม่ต้องไปสอยเสียเวลาฮะคุณใช้มือจับเลยดีกว่าไหม
ไม่
โอ้โหดูชีวิต
นี่
อื
นี่เห็นไหมเห็นไหมเนี่ย
ม
สอยวิธีสอยมะม่วงมันง่ายจริงๆนี่
โอ้โห
ง่ายมาก
แต่ง่ายๆเลยมะม่วงมะม่วงแก้วของน้องเมาเนี่ย
อ่ะ
เป็นอะไรที่สอยง่ายมากครับผม คือวิธีการใช้ไม้เราใช้เอียงๆแค่นี้พอ
ใช่
คือถ้าคนเมื่อก่อนในสอยอย่างนี้
โอ้
ชันๆอ่าสาธิตที่ชันๆเนี่ยอ่า
เออ ดูดู
อ่าดูดิ
นี่ จะไอ้พวกนี้เลยนะ
อืม
นี่มือเดียวด้วยนี่พายหลังด้วย
เออ จะกินไหม
เอาให้หมดเลยเด้ออีกสองงานอีกสองงาน เอาเลย
มือเดียวนั่นน่ะโอ้โห
เย้ เป็นไงเป็นไงล่ะ
โอ้โหไหนมาโชว์ดิมามา
สุดปะล่ะ
อืม
เป็นไง นี่
กี่ลูก
สี่ลูก มือเดียวอ่ะ
เอาไม่เอาอีกเหรอ
เอาอีกดิ
เอาหมดเลยใช่ไหมน่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อืม
เนี่ยหุยมาเอาเนี่ยลูกเนี้ยซุปกำลังกินเลยเนี่ยซุปปลาสะก็กำลังอร่อยเลย
เอา เอาแล้วมันหนักน้อยพอก่อน
อุ้ย
ล้นเลย
หล่นเลย
อ่าเอาแค่นั้นเทแล้วเทเทลงไปก่อนมา
กินไหม
เฮ้ย โหแป๊บเดียวจะเต็มถังแล้ว
แค่เมาเด็ดจะได้ไวก็สอยอีกอะ
ใช่
นี่
คือมันต่ำเนาะ
มันต่ำ
เอามานี่มาเดี๋ยวก็จะหาว่า
อาเจไม่ทำ
ผมใช้แรงงานผู้หญิงนะฮะ
เออ
อ่ะจัดการด้วย
โอ้เอามือเดียวเด้อ มือเดียวมือเดียว
ผมหาก่อน
โอ้โห มองดูจากสายตานี่มันคือมองข้างล่างนะเนี่ย ฮะ
ไปไหนหมดแล้วข้างล่าง
ฮะ
ไม่มีแล้วเนี่ย
ปล่อยข้างบนเด้
<laughs> โธ่
นี่ยอดนะ
นี่
เออนั่นแหละพวงนั้นเอาให้หมดนะ
ความสูงเราได้กินหมดอ่ะ นี่ไง
นะ
มาดูนะ
เออ
ก็
โอ้โห
นี่
ได้เหมือนเยอะ
เออสามลูก
มาช่อหนึ่งไง
นี่
สี่
หนึ่งลูกก็เอา อ่ะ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  อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ ลุ้นมาก นี่ เกือบไปแล้วเก็บทรงไม่อยู่เลยแขนสั่นแงกแงกแงกเลยอะ
มาเออมาคอยเทด้วยครับ อ่าอ่าตรงไหนวางมาเลย ที่เห็น
หมดต้นอะหมดต้นอะ
มันแก่หมดแล้วเหรอ
ใช่
มันแก่หมดแล้วถ้าลูกนวลๆอะ
เมื่อก่อนจริงผมทำอะไรนะ
ฮะ
อาชีพเมื่อก่อนตรงนี้แหละ
หรอ สอยของข้างบ้าน
นะ
นี
อ่ามามามานี่ไม่เอากล้องมานี่
่
จะบอกอะไรฟังกันนะมานี่กล้องมานี่
ว่า
ถามว่าเมื่อก่อนอาชีพผมทำอะไร
ทำอะไร
ผมสอยเป็นประจำ
สอยอะไร
ฮะ
สอยอะไร
เสื้อยกทรงสาวๆข้างหอ
ค่ะ และนี่ก็เป็นกิจกรรมนะคะ เย็นนี้เราจะมาดูวิธีการดองมะม่วง คือเมานี่เป็นมือดองมะม่วงที่แบบว่าขึ้นชื่อในย่านนี้เลยใช่ไหม
ไม่ใช่
ดองมากี่ปีละ สองปี
ปีที่สอง
ปีที่สองปีแรกกินได้ไหม
กินได้อยู่
<laughs> ปีแรกกินได้อยู่นะ แล้วปีที่สองนี่จะกินได้ไหม
อืมอาจจะได้
อืม โหได้จะเต็มกระแป๋งแล้วนะคะ
คือ อันน้อยต้องซูมอยู่ใต้โต๊ะต้นเนี่ยเนี่ย
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
มันสุกร่วงเต็มไปหมดเลยนะเสียดายเนาะเนี่ย
เออใช่อันนี้คือมันสุกแล้วก็ร่วงแล้วไง
เนี่ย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  เนี่ย
ส่วนใหญ่มันจะเน่าหมดแล้วนะ
อืมเสียดาย
เนี่ยเต็มเป็นพื้นเนี่ยเต็มลานหมดเลยทางนู้นนะมีแต่ลูกมะม่วงสุกนะคะ
นี่มาดูนี่ดูช่อนี้
เฮ้ยมันร่วงใส่หัวแล้วเว้ย
มามาดูดูดู
ไหน
ดูในช่อเบลอเลย
นะ
ซูมยัง
โถของเตี้ยๆต่ำๆเนี่ยมาโชว์
ซูมซูมยัง
เออ
ไม่ต่ำสิบอะ
อือหือ ตัวยางกระเด็นใส่ตา อือหืออ่ะดูแขนดูแขนสั่นไหมแขนอะ นี
โอ้
่
ต้องกระชากขนาดนี้เลยเหรอ
เออ
โอ้โห
เวอร์ไปแล้ว สั่นละแขนสั่นละแขนสั่นละ
ไม่สั่นได้ไงคุณว่ากี่โลเนี่ย
โอ
คุณว่ากี่กิโล
้ ฮะ
ช่อนึงไม่ต่ำกว่าร้อยโลนะ ความหนักของมะม่วงที่นี่นะครับผมน้ำหนักมันได้
อันเนี้ยอันเนี้ยมาอันนี้อะไรรู้ไหม
อ่าฮะ
อันเนี้ย mango
อ่า
อันเนี้ยแมงโมแมงโม
คนโก้เว้ย
mango แมงโม อุ้ยถอยหลัง
เอาเต็มเหรอเมา
ใช่
กินหมดเลยเนี่ย
ก็
โอ้ยเขาดองมันเป็นจูจู
ดองแล้วก็แช่อิ่มเลยดีไหม
มันไม่ได้ดองให้เสร็จก่อนอะแล้วค่อยแช่อิ่มทีหลัง
ดองใช้เวลากี่เดือนเมา
เดือนนึงก็กินได้แล้ว ค่อยมากินกัน
โอ
โว้
้
ย
ย ไม่เบ้าตา <laughs> โดนเบ้าตาตาก็นี่
นี่เจ็บเลย
นี่ดูแขนดูแขนทุกคนดูแขนเริ่มสั่นละ เริ่มสั่นละ นี่
ลูกลูกเล็กอะปีเนี้ย ไม่ใหญ่
นี่ โอ้ย
นี่ก็นักกอล์ฟอีกอะ วงสวิง
แหมวงสวิงกว้างจริงๆ
เมื่อก่อนถามว่าทำทำทำอะไร
ทำอะไรกัน
ฮะ
ทำอะไร
ผมนี่ตีกอล์ฟนี่โปรเลยนะ
รอ
ยิ่งกว่าโปรเมอีก
อ่า
การตีกอล์ฟผมวงสวิงเนี่ยดูนะ
อ่า
ผมตีหัวจากนี่ดูนะดู
อ่า
ดูวงสวิงผม
อ่า
นี่นี่อย่างเงี้ยอ่ะดูดูยอดนะ
เออ
ไปดูนะ ผมจะดูวงสวิงนี้ดูนะ
อ่า
การการตีกอล์ฟเขาบอกยืนขาให้มั่นอย่างงี้ เนี่ยการตั้งฉากให้ได้
เออ
งี้งี้
เออ
ดูนะ ไปดูวงหัวยอดนี่นะ
เออ
นี่การตีกอล์ฟวงสวิงนี่ดูนะ
หวดแล้วหวดอ๋อยอดยอดอันนี้นะ
ตียาว
อุ้ย
นู่น ไกลอะดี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 
โอ
โอ้โหเป็นไง
้ ดูวงสวิงเขาไปไกลมากทุกคน
เป็นไง
โอ้โห
โอ้โห
สุดจริง
สุดครับผม
ตอนนี้มะม่วงก็สอยมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะประมาณหนึ่งกระถาง ได้หนึ่งกระถาง อันนี้ขั้นตอนต่อไปคืออะไรคะเมา
อ่าไปล้าง
ไปล้างนะคะ โอ้ อันนี้คือดองนี่คือเรามีออเดอร์ไว้แล้วหรือหรือไม่มีอะไรจะทำ
ดองเก็บไว้กินไง
อ๋อ เป็นการเขาเรียกว่าอะไรนะถนอมอาหารนี่คาราบาว
โอ้
หนึ่งเพียบเลย
ตัวมีนะ
มะม่วงนี้ดองได้ไหมอ่ะ
ไม่รู้ว่าไม่เคยไม่ได้วะ
เนี่ย เขาไว้กินสุกอย่างเดียวเหรอ
เออกินดิบก็ได้ถ้าเขาไม่หิวอ่ะ
มันมันเหรอ
อ่า
เฮ้ยเอามาลองดิ อยากลองจากนั้นเราก็จะเอามาล้างทำความสะอาดนะคะ นี่เลย อันนี้เราจะดองในไหนอะ
แบ่งกระถาง
ถังไหนอะ
นู่นถังพลาสติก
ถังที่เตรียมไว้นะคะนี่ก็คือกระถางที่เตรียมไว้อ๋อเราจะใส่ถุงด้วยใช่ไหม
ใช่ใส่ถุง
อ๋อ อันนี้ก็จะใช้ระยะเวลาดองประมาณหนึ่งเดือนเนาะ
หนึ่งเดือน
หนึ่งเดือนก็สามารถเอามาทานได้แล้วนะคะหรือว่าจะเอาไปทำเป็นมะม่วงแช่อิ่มต่อก็ได้ อ่าเดี๋ยวช่วยเมาล้างก่อนนะคะนี่ลูกที่แยกไว้คือลูกที่มันสุกนะสุกแล้วดองไม่ได้นะจ๊ะเดี๋ยวจะพากันเน่าทั้งกระถางนะจ๊ะ
มันจะนิ่ม
มันจะนิ่ม
นะคะใส่กระถางเลยดีกว่า
เดี๋ยวแอดจะเป็นคนทำหน้าที่นำมะม่วงที่ล้างแล้วนะคะลงไปเรียงลงในถังดองนะคะโอเคนะเรียงแบบไหนอะ
เรียงไปเลย
เรียงยังไงก็ได้ใช่ไหมโอเค
แค่มันพออะ เรียงเรียงเรียง ลูกหน่อยเดียวเองอะแม่ปีเนี้ย ยังมีอยู่แต่ว่ามันสูงแล้วอะ
บนยอดยอดหนุนลูกใหญ่อะ
ถ้าเทียบกับปีที่แล้วพี่มันน้อยประมาณเนี้ยลูกนึงอะ
เหรอ
ใช่
อันนี้เหลืองน่ากินเนาะ
กินสิ
สุกปักตะกร้อ อ่ะเรียงต่อ
ปุ้ยเมื่อกี้ปุ้ยโทรมาบอกว่า เดี๋ยวนี้เป็น เอฟ ซี พี่มันน้อย
และตอนนี้นะคะมะม่วงเราก็ถูกบรรจุใส่ถังที่ รองด้วยถุงเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะหลังจากนั้นเราก็จะทำการผสมเชื้อในการดองมะม่วงนะคะไหนอะมาเอาเชื้อเชื้อดองอะ
อยู่นี่
ไหนอะ
ลอง
น้ำเนี่ยตอนถังเนี้ยอันนี้ถังกี่ลิตรเนี่ย
ไม่รู้อะ ถังสี่อะ
เอ๊ะคาราบาว ถังสีนะคะ ใช้น้ำประมาณเท่าไหร่ โอ้โหพวกเธอ
เต็ม มันต้องใส่น้ำให้เต็มอะ หนูก็ไม่รู้อะ อันนี้สูตรมั่วๆเลย
เอออันนี้ก็คือเชื้อดองมะม่วงใช่ไหม เชื้อดองมะม่วงหนึ่งใช้หนึ่งถุงเลยเหรอ
ใช่
หนึ่งถุงนี้กี่กรัมนะหกร้อยกรัม หกร้อยกรัม เชื้อดองมะม่วงหกร้อยกรัมอันนี้คืออะไรอ่ะ
สี่ สี่ที่มันมา
อ๋อสีเหลืองใช่ไหม
ใช่ที่มันมากับที่
คือมันจะมามีมาในถุงเชื้อเลยใช่ไหม
ใช่
ถังนี้เป็นถังสะอาดและน้ำสะอาดนะคะเพียงแต่ถังมันเป็นรอยยางนะจ๊ะทุกท่านจ๋า
มันผ่านการใช้งานเนี่ยใช่โฟม
มันผ่านการใช้งานนะคะไม่ดราม่านะจ๊ะ แล้วเราก็คนให้ผงมันละลายเหรอ
ใช่
ถังนี้ก็เป็นถังประมาณแบบว่า
ห้าร้อยปีมาแล้ว
ไม่ขนาดอะ
มันมันเราแค่มันเราแค่แม่เราแค่มาละลายเฉยๆเดี๋ยวเราก็ต้องเติมน้ำทีหลัง
ถังสังฆทานใช่ไหม อ๋อ อ๋อคือน้ำเนี่ย เราแค่มาละลายผงมันให้ละลายก่อนแล้วหลังจากนั้นพอเราเทลงในมะม่วงอ่ะเราก็ต้องเติมน้ำให้มันล้นใช่ไหม
ใช่ ใช่ให้มันเต็มใช่
อ๋อให้มันท่วมอืมโอเค ก็คือทำการละลายเชื้อก่อน
อันนี้สีที่มันมากระทุง
ว้าว สีที่มากระถุงใช่ไหมอ๋อ เพราะว่าสูตรวิธีการดองเขาก็มีบอกอยู่เนาะ มะม่วง สิบหกกิโล หัวเชื้อดองหนึ่งถุงนะคะ ดองไว้ สามสิบ วัน กระท้อนเท่าไหร่นะคะ มาดันมะกอกพุทรามะยมองุ่นนะจ๊ะ ทำตามวิธีการดองนี้ได้เลยนะจ๊ะ
ไม่ใช้น้ำอะไรปะ
แต่เขาก็มีคำแนะนำด้วยนะคะ ว่าไม่ควรใช้น้ำฝนนะจ๊ะ หรือนำมะม่วงที่เก็บจากต้นแล้วถูกน้ำฝนจนเปียกมากๆมาดองนะคะ อืมเขาก็มีวิธีการดองให้อยู่นะจ๊ะ เราก็ทำตามนี้เลย อันนี้ก็คือหลังจากที่ ใส่สี แล้วก็คนจน เมล็ดเชื้อละลายนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ ฟองๆนิดนึง อันนี้ได้ยัง
ได้แล้วมั้ง
อ่ะ อันนี้ก็ดองแบบบ้านๆนะ ไม่มีสูตรตายตัวจะมีคำว่ามังต่อท้ายตลอดนะคะ มังนี่พระหรือว่าอะไร หรือพระหรือไม่แน่ใจ
พระ
อ๋อ
มังพระ เฮ้ย
แล้วก็เทลงไปเลย
เฮ้ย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 
เนี่ย แล้วที่ยังไม่ละลายอ่ะ
เราก็จะเติม
เติมน้ำลงไปใช่ไหม โอเค ที่ยังไม่ละลายไม่ต้องตกใจด้วยจ้า เราก็เติมน้ำลงไปนะคะ เพราะว่าหลังจากที่เราดองเสร็จแล้วเราเราไม่ได้กินน้ำดองมันอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่
เรากินลูกมะม่วงนะคะ
ใช่ลูกมะม่วงมันก็มีเปลือกอยู่ดี
ใช่ ลูกมะม่วงมันก็มีเปลือกก่อนทานก็ล้างน้ำกันด้วยนะจ๊ะ
ใช่
หรือจะดองเสร็จแล้วเนี่ย พอดองเสร็จประมาณหนึ่งเดือนใช่ไหม เราก็เอาไปปอกแล้วก็ทำแช่อิ่มเนาะ
ใช่ ใช่
อืม โอ้ นี่ก็คือน้ำที่เราเติมไปจนขนาดนี้เลยใช่ไหม นี่เลยค่ะ แล้วเราก็เติมน้ำจนเนี่ยแหละ จนปิ่มกระถางนี้นะคะ นี่เลย อ่า ถ้าใครยังไม่เคยเห็นวิธีการดองนะ วิธีการดองก็มีอยู่ประมาณนี้ ง่ายๆ ไม่ยุ่งยากเลย โอ้ยนี่เธอ
วิธีการมัดไหม
เธอมาทำอะไรอ่ะ ดูสิ ฮะ
โอ้ย วันนี้ไม่รู้งานเลย ครับ
โอเคขั้นตอนต่อไปคืออะไรอ่ะ
มัด
มัดใช่ไหม ก็คือหลังจากที่เราเทน้ำใส่ไม่ใช่เราทิ้งไว้อย่างนี้นะจ๊ะ
เยอะเกิน
เยอะเกินใช่ไหมต้องเอาออกบ้าง ล้นก็ต้องเอาออกนะคะ ให้มันพอดีพอดี โอ้โห โอ้โห วิธีการมัดก็คือมัดให้แน่นเลยใช่ไหม
ค่ะ
แบบว่าอากาศเข้าไม่ได้เลยอย่างเงี้ยเหรอ อ่ะ ดูนะ อุ้ยนั่งทับแมวไปละ
อืม ต้องเขียนกระถางเหรอ
อ่า อันนี้ก็คือวิธีการมัดนะคะ หมุนบิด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 นะคะ แล้วก็ใช้ยางรัด คือให้มันแน่นที่สุดใช่ไหม
ใช่
เพื่อกันลมเข้าเนาะ
จะแกะได้
คำแนะนำคือยางที่เอามารัดนะแนะนำให้ตัดมาพอดีอย่าให้ยาวเกินนะไม่งั้นก็จะ พันแบบว่าหลายรอบนะคะ
แค่นี้
แล้วก็มัดให้แน่นเลยนะจ๊ะ อ่า จากนั้นก็ อ่าแล้วก็เอาหาอะไรมาทับอีกรอบหนึ่งนะคะปิดอีกรอบหนึ่งเพื่อไม่ให้โดนแสงปะ
ใช่
แล้วถ้าโดนแสงมันจะเป็นยังไงอะ
มันก็คงจะร้อนแหละ
เหรอ ไม่มันอาจจะเสียป่ะ
ไม่รู้อะแค่นี้แหละ
อ่าประมาณนี้นะคะ นี่แหละ และนี่ก็คือวิธีการดองมะม่วงสูตรชาวบ้านเลยนะจ๊ะ ยายเข็มดองมานานแล้วหมอ ดองจากกระสาวเลยหมอ
โอ้โห ตั้งก็สาวแต่แล้วเธอ
อ้าวไม่ได้ดองจากกระสาวตอนสาวทำอะไรอ่ะ
โอ้ยไม่ได้ทำไรเอา
โอ้
เฉย
น้ำไปไหน
ตอนสาวๆยายเข็มก็อยู่เฉยๆเนาะค่ะและอันนี้ก็คือต้องรออีกหนึ่งเดือนใช่ไหมเมา ฮะ อีกหนึ่งเดือนค่อยมาตามผลใช่ไหม ยายเข็ม
ๆโอ้ย
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าที่เราดองมันเน่า
เอาตอนเปิดดูเองเธอ
เปิดดูกดๆไปลูกมันจะเละไง
เออ มันก็เละเอง
อ๋ อ
มันก็กินไม่ได้เอง
ถ้ากดไปแล้วลูกมันแข็งๆนี่คือไม่เน่า
ไม่เน่า
แล้วเปลือกมันก็จะเปลี่ยนสีใช่ไหม
มันก็สีคามอย่างว่ายังมันมันเหลือง
มันจะดำๆมาก
อืม
ๆมันว่า
เลือกลูกมันจะออกสีแบบ คล้ำๆเนาะ
นี่ลองสิ
มันใช่
อืม
มันมันเปรี้ยว
พ่อจะไปไหน
เที่ยวเลย
อืมพ่อ อีกหนึ่งเดือนอะ เมาบอกว่าให้มาดูนะว่ามะม่วงดองอะ
ๆโอ้ไม่เอาเปลือกออกเลยไง
มะม่วงดองอะหมูหรือจ่า
อืม
โอเคไหม
โอเค
อืม
เลย
เดี๋ยวพ่อจะมาชิมใช่ไหม
อืม
โอเคแล้วตอนนี้ชิมอะไรอ่ะ
ม่วง
มะม่วง
อืมมะม่วงอะไรเนี่ย
แก้มแหม่ม
<laughs> อาร์ ทู อี ทู
โอ้โหไปเรียกเขามะม่วงแก้มแหม่ม เป็นไงรสชาติอ่ะ
เปรี้ยวนิดๆมันหน่อยๆ
อืม นี่ โฆษณาชวนเชื่ออีกแล้วเอาโอเคเดี๋ยวหนึ่งเดือนเราจะมาดูผลลัพธ์กันนะคะว่ามะม่วงดองของน้องเมาจะหมูหรือจ่านะจ๊ะ
อย่ามาลานะ แมนเขาก็ซอก อย่ามาลานะ อย่ามาลานะ ซอกอย่ามาใกล้